รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อนๆก็จะเรียกว่า เรียกไอ้เสี่ยว พี่ว่าเด็กๆใครที่มีความฝันเนี่ยนะสำหรับพี่คือสุดยอดมาก เรียนที่ศรีปทุมสิบอกทำไมวะ นูโวมาเล่นรับน้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ My Passion ครับนำท่านมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เรือนจรุงนะครับผมจะมาพบกับเจ้าของเรือนจรุงนะครับพี่เหมียวหรือลุงเหมียวเรือนจรุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวตบมือด้วยครับแต่จุดเริ่มต้นของเรือนจรุงเป็นอะไรเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนเพราะผมจะพาท่านไปเจาะว่า
สวัสดีครับน้องบอม
พี่เหมียวเห็นอย่างนี้สมัยก่อนลุงเหมียวนี่ทำ เอ็ม ที วี นะสมัยเด็กๆก่อนเลยพี่
ครับ
เด็กๆเอาเรียกว่าโตขึ้นมานิดนึงแล้วกัน สักวัยรุ่นก็ได้ พี่เป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
คืออ่าถ้าวัยรุ่นน่ะเหรอ ถ้าวัยรุ่นสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเป็นคนกรุงเทพแล้ว
อ๋อแต่เดิมทีไม่ใช่นะ
เด็กสุดเลยเกิดกรุงเทพ แล้วเรียนที่กรุงเทพแค่อนุบาล
ฮะ
พอมัธยมเอ้ยประถมเนี่ยพ่อแม่ย้ายกลับมาที่นี่
ฮะ
ก็ที่ที่บ้านว่าที่อยุธยาเนี่ย
ครับ
มาอยู่ที่นี่แค่ปหนึ่งถึงปหก หลังจากนั้นพ่อแม่เขาแยกทางกัน พ่อก็หยิบพี่เข้ากรุงเทพตอนอายุสิบสองไปเรียนมหนึ่งที่นู่น
อ๋อที่ไหนครับพี่
ที่ดอนเมืองโรงเรียนศรีการ
โอ้อยู่ดอนเมือง
อยู่ดอนเมือง
ก็ไม่ไกลมากใช่ไหม
ไม่ไกลอยู่
ฮะ
นิดเดียวก็ไป
อยู่ละแวกนี้แล้วช่วงชีวิตตอนเด็กๆเลย
ไป ก็ไปเริ่มวัยรุ่นที่นั่นก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรมากถ้าจะบอกว่าเป็นบ้านนอก จริงๆเราควรจะเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่เด็กนะแล้วมันซึมซับความบ้านนอกเยอะมาก
อ่าก็
แล้วก็อยู่ทุ่งนานู่นนี่วิ่งเล่นเดินลงถนนลูกรังวิ่งเท้าเปล่าอะไรเงี้ยก็บ้านนอกอะไรเงี้ยไม่รู้ไม่รู้เรื่องพอเข้ากรุงเทพกลายเป็นเด็กบ้านนอกเข้ากรุง
อ่า ครับครับ ทั้งทั้งที่เกิดอะอยู่อยู่แถวนั้น
เจอเจอกรุงเทพด้วยซ้ำไป
อ่าอ่า
พอไปเข้ากรุงเทพก็ ไอ้ด้วยความที่เราก็เป็นคนตรงพูดตรงซื่อๆอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนๆก็จะเรียกว่า เรียกไอ้เสี่ยว ก็
ชื่อเสี่ยว
ไอ้เสี่ยวไอ้บ้านนอกอะไรเงี้ยคือ
แต่ว่าเป็นคนอยุธยานะไม่ได้
ก็เขาเรียกคือ
ชื่อเสี่ยวต้องเป็นฝั่งอีสาน
ในยุคพี่มันคือใครแบบออกโง่ๆหน่อยจะเรียกไอ้เสี่ยว เออมึนๆอะไรเงี้ยทำไม่ถูกก็จะเรียกไอ้เสี่ยวดูมันมึนๆเลย
อ่าอ่า มี character ในอีกลักษณะหนึ่ง
ใช่ใช่อืมก็ก็เริ่มเข้ากรุงเทพไปก็เป็นแบบนั้นวัยรุ่นแต่ก็เริ่ม
อ่าก็จะ
เริ่มเล่นกีฬาเริ่มเตะฟุตบอล เริ่ม ฟังเพลง ก็เริ่มฟังเพลงเยอะขึ้นคืออยู่บ้านนอกไม่ได้ฟังอยู่บ้านนอกก็คาราบาว
ครับ อ่าแน่นอน
อพอพอเข้ากรุงหน่อยเพื่อนก็เอา กันแนนโรสมาให้ฟังเอาบอนโจวี่มาให้ฟังอะไรเงี้ยคือก็เริ่มได้ฟังเพลงหมายถึงว่าถ้าถ้าจะถามว่ามันสืบทอดมาอะไรกับเราปัจจุบันเนี่ยเนาะคือก็เป็นคนที่ชอบชอบหนังชอบเพลง
อืม อ่า
มากขึ้นชอบเล่นกีฬาชอบดูกีฬา
ครับ ครับ
คือจริงๆอยู่บ้านนอกเราไม่มีโอกาสได้ดู
ฮะ
ไปอยู่ที่นู่นมันได้ฟังได้ดูมันก็เออ
ตอนเด็กๆมีแรงบันดาลใจหรือมีไอดอลอะไรไหมพี่ เคยคิดไหมก่อนดีกว่า นับมาปัจจุบันเนี้ย คือตอนเนี้ยพี่มีร้านอาหารนะ ก่อนหน้านี้คือพี่ทำงานประจำ
อืม
มีทั้ง Channel V ทั้ง Grammy เดี๋ยวไปเจาะกันแต่ละที่นะ
อืม อืม อืม
แต่จริงๆตอนเด็กอ่ะพี่ฝันว่าพี่จะเป็นอย่างนี้ป่ะ
โอ้มันไม่ละมันพี่ว่าเด็กๆใครที่มีความฝันเนี่ยนะสำหรับพี่คือมึงสุดยอดมาก มึงคิดเออมึงคิดได้ยังไงว่ามึงจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ถือว่าคิดคิดได้ อ่า
แต่พี่ไม่ได้คิดไปเราไม่อาจจะเป็นคนไม่ได้คิดไกลมากกว่า
ฮะ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นอะไรอะไรเงี้ยไม่ได้มี ถ้ามีเอาเร็วๆสุดเลยก็คือตอนกำลังจะเข้ามหาลัยแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะเรียกคณะเลือกคณะเรียนอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
เพอมีคนมาชวนมาเฮ้ยมึงเรียนที่ศรีปทุมสิบอกทำไมวะ แม่ง นูโวแม่งมาเล่นรับน้อง
<laughs>
กูก็อ๋อเออว่ะอยากดูคอนเสิร์ตว่ะ
เออ
งั้นเข้ามหาลัยนี้ดีกว่า
เพราะว่ามี
มีนูโวมา
ริวโนมา
มีวงดนตรีมาเล่นรับน้อง
อ่า
พอไปสมัครกำลังจะเขียนว่าจะลงคณะอะไรอะไรเงี้ย อาจารย์ที่เขารับเขียนใบสมัครเขาก็ถามว่าจะเรียนคณะอะไรครับผมก็ไม่รู้อะครับ
เออ
ครับอ้าวแล้วเธอมาเรียนที่นี่เพราะอะไร ก็เลยบอกว่าก็เพราะนูโวมาเล่นรับน้อง
<laughs>
อาจารย์เขาก็เลยบอกอ๋อเธอชอบงั้นเธอเรียนนิเทศแล้วกัน
อ่า เฮ้ย
เออ
ใช่เลย อาจารย์เขาก็มองขาดนะ
เขาก็บอกอ๋อเหรอแล้วเรียนเราก็ไม่รู้นิเทศที่มหาลัยตอนนั้นเพิ่งเปิดรุ่นที่สองเอง
ครับ
เราก็ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วนิเทศเขาเรียนอะไรทำจบแล้วเขาไปทำอะไรเนี่ยก็ทำแบบที่เธอชอบนี่แหละอยู่วงการบันทงบันเทิงเนี่ยชอบเธอชอบนักร้องใช่ไหมเธอเนี่ยอ๋อเหรออ๋อได้ได้ครับก็นิเทศศาสตร์
อ่า สรุปได้เรียนนิเทศศาสตร์
เพราะว่าว่านูโว
เพราะว่าวงนูโวโอ้โหงั้นพี่โจพี่ก้องนี่ต้องรู้ไว้เลยนะว่ามี
<laughs>
อิทธิพลมาก
เอออันนั้นเป็นไอดอลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราเรานึกถึงว่าอ๋อโอเค
นะฮะ แต่ชอบเพลงเพราะ
เหมือนจะไปทางนี้อะไรเงี้ย
อืมอืมสรุปก็เข้าไปเรียนสี่ปีจบปกติ
อืม ปกติเลย
ก็ถือว่าเป็นคนเรียนดีโอเคนะฮะ
เรียนเก่งด้วย
อ่า
เข้าเพราะว่าพอเราจบม หก ที่นี่ไปจบสายวิทย์นะ
อ่า
ตอนจบเนี่ยจบสายวิทย์
แต่ว่าไปเข้ามหาลัยสายศิลป์
ไปไปเข้ามหาลัยเขาบอกให้ลงนิเทศก็ไปลงนิเทศ ก็ ปีหนึ่งเนี่ย เทอมหนึ่งเนี่ยโอ้เกือบสี่อะเกรดเฉลี่ย
โอ้สามจุดปลายปลาย
แล้วเราไม่เคยเข้ามหาลัยเราเราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรชีวิตมันเป็นยังไงเนี่ยเราก็เรียนเต็มที่เลยเข้าเรียนทุกคาบเรียนไม่ขาดเลยง่ายว่ะ
อืม อ้าว
งั้นเทอมที่สอง กูไม่เข้าเรียนละ คือยุคนั้นยุคนั้นมันไม่มันมันมันไม่เช็คชื่อ
อ่า
มันก็เข้าได้ไม่เข้าได้แล้วก็สอบก็สอบอะไรเงี้ย
เพราะว่าตอนที่เรียนปีหนึ่ง
พอ ตั้งใจเรียนเนี่ย
อ่าเทอมแรกเนี่ย
ได้เกือบสี่
ก็คือแบบลอยๆตามปกติเราไม่ได้เครียด
อ่าใช้คำว่าไม่ใช่ลอยคือขยันตั้งใจเหมือนที่เรียนมัธยมพอเข้าไปมาเออเกรดมันสูงเว้ยพอเทอมสองพี่ก็งั้นเบาๆถอยๆเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเรียนบ้างออกบ้างตอนใกล้ๆจะสอบก็เฮ้ยมึงเอาเลคเชอร์มาดิทำกิจกรรมเป็นหลักแหละพอหลังจากนั้นก็เลยเข้าเรียนน้อยมากกว่าบางทีอาจารย์ที่คณะก็จะบอกเหมียวเข้าเรียนบ้างเถอะ
อ่าคือ
เพราะว่าบางคนมันแบบเห็นว่าเราไม่เข้าเรียนแล้วมันก็ไปบอกอาจารย์ทำไมไอ้นั่นมันไม่เข้าได้อะ ทำไมมาบังคับให้หนูเข้าเรียนอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเข้าบางวิชาอาจารย์คนไหนเรารักๆหน่อยแล้วก็เข้าไปนั่งเป็นวิธีเขา
อ่า อืม
จบมาเท่าไหร่รู้ป่ะ
จบเท่าไหร่พี่
หนึ่งจุดไอ้สองจุดสามเก้า
อ้าว ทำไมหายไปตั้งเยอะอ่ะพี่
ก็ไม่ได้เข้าเรียนเลย
อ๋อ
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
ดังที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
ฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเธอตอนเช้า
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็ก
และอยากให้เธอนั้น
ๆและเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน ที โอ เอ
บินกับเวียดเจ็ตให้คุณ take off แบบมีคน take care Take a selfie กับแอร์สุด friendly แคร์ทุกคนบนทุก flight ไทยเวียดเจ็ต take off แบบมีคน take care
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit
อืม
ใหม่รส wild berry ลองเลย
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่ม ที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม
เมจิบาเกเรีย เซตโยเกิร์ต and fruit สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take off แบบมีคน take care Drop Zone Thailand
แต่พี่ไม่ได้ซีเรียสกับมันนะคือเขาบอกว่ามันต้อง
อ่า
พอมัน สองจุดหนึ่ง อะไรนะยุคนั้น สองจุดหนึ่ง ถึงจะจบได้อะไรเงี้ยก็จบมา สองจุดสามเก้าเลย
เอาแบบพอดีครับเส้น
ใช่เข้าได้แล้วแต่ว่าโห
เน้นเข้าร่วม
ใช่ใช่
<laughs>
ก็คือแต่ว่าหนักหน่วงกิจกรรมทำเต็มที่
อ่าพูดง่ายมีพูดง่ายถ้าออกกองออกทำอะไรทำอ่ะทำหมด้
โอ คือเรารู้หมดแล้วเรารู้จักคน เรารู้จักการทำงานกับคนรู้จัก connection รู้จักวิธีการ
แสดงว่าเริ่มสักปีสองปีสามนี่พี่เริ่มไปเป็น staff ในกองยัง
หมายถึงว่ากองถ่าย
กองนู้นกองนี้ที่
โอ้ยังยังยัง
ยังเหรอพี่
ยังไม่รู้จะทำมาหากินอะไรเลย
แต่ว่าพี่รู้วิธีการทำงานแบบ
ก็เราทำงานกิจกรรมทำงานสโมสรเนี่ยเราจัดรับน้องเรานู่นเรานี่ คือไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับวงการนี้เลยนะ
ครับ
คือแค่ทำงานกับสโมสรทำงานกับคน จัดงานวัดเงี้ย
อ่าอ๋อนี่เป็นสายอีเวนต์นะ
คือ เราก็ได้แบบดีลกับคนนี้ได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยคือ
เราก็เรียกว่าโตโตกว่าวัยโตกว่าวัย
ใช่ใช่คือมันรู้จักคนมากกว่า
โอ้โหอย่างนี้ก็เป็นข้อคิดให้น้องๆเหมือนกันนะว่าไอ้ที่ประเภทแบบเรียนเรียนอยู่แล้วมั่นใจอยู่ดีๆจะฉากออกไปเนี่ยมันตกนะมันตกลงใช่ไหมพี่
โอ้มันแต่ไม่แน่ใจน้องๆยุคนี้เขาเขาเร็วกว่าเราเยอะ คืออย่างนี้เราต้องใช้เวลาใช้ประสบการณ์ลุยถั่วลองผิดลองถูก คือมันมันเล่า take time ได้แต่เด็กสมัยนี้พี่คิดว่ามันมันรอนานขนาดนั้นไม่ได้
อ่าใช่ใช่ทุกอย่างมันเร็วมากนะ
ไอ้หายุคพี่แม่งยืนต่อตู้โทรศัพท์เนี่ยคิวเนี่ยสามสิบคนเพื่อที่จะโทรหาแฟนอะ
หยอดตู้ อ่าแพ็คลิกแพ็คลิก
เยียกครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็ต้องรอนะ เด็กสมัยนี้มึงส่ง message ไปไม่อ่านเนี่ยมันทะเลาะกันแล้วนะ ถูกไหม
<laughs> ใช่
คือมันคนละยุคกันที่ว่ามันมันวิธีการมันคนละอย่าง
อ่า ชิปอัพมาถึงพอจบแล้วคราวนี้เนี่ยคุณแม่ happy มีงานในใจไหม
อ้าว เป็นเป็นลูกคนเดียวที่เรียนจบมหาลัยเขาก็ happy อะไรเงี้ย
ครับ
งานเนี่ย เชื่อไหมว่า ตอนจะจบเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะไปทำอะไรเพราะว่าเป็นคนไม่ได้แบบเฮ้ยต้องไปที่นู่นว่ะต้องไปที่นี่ว่ะแต่ยุคนั้นเนี่ยอาชีพที่ดังที่สุดสำหรับสาขาของนิเทศศาสตร์ก็คือแกรมมี่
อืมแกมมี่
เป็นยุครุ่งเรืองของแกรมมี่และเป็นยุคล้านตลับเป็นยุคที่นักร้องศิลปินเขาแบบออกแล้วก็ดังแต่ว่า เราก็รู้สึกว่ามันใหญ่โตมากถ้าผู้หญิงก็บอกว่าอยากเป็นแอร์
อ่า
ผู้ชายอย่างเราวงการบันเทิงก็อยากเข้าแกรมมี่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นแต่เพื่อน
ต้องอยู่ตรงนี้ อ่า
เพื่อนคนหนึ่งดันไป พี่ของเพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ยดันรู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาทำงาน เคเบิลทีวีทำช่องดนตรีช่องแรกของเมืองไทย
ช่องอะไร
ชื่อ สมายทีวี
อ่าสมาร์ททีวี
เป็นช่องแรกเลย
ฮะ
เขาก็
เอา เอ็ม วี มาเปิด
ยุคแรกๆของเมืองไทยยังไม่มี Channel V ยังไม่มี เอ็ม ที วี
ครับ
ก็ เข้าไปฝึกงาน เรียนจบปีสี่ต้องจบจบก่อนนะถึงค่อยไปฝึกงาน
พี่ฝึกที่ตึก
ที่ เอ็ม แปดสิบแปด รามคำแหง
ฮะ
ก็ไปฝึกที่นั่น
อืม
นั่นแหละถึงถามว่าเริ่มเข้าวงการบันเทิงคือแบบนั้น
ฝึกที่นั่นก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยไปทำงานจริงจังรับเงินเดือนที่ Channel V เหรอพี่
เริ่มทำที่นั่นเริ่มทำที่สมายทีวีเพราะว่าพอฝึกจบเนี่ย พี่ๆเขาก็บอกไอ้เหมียว ไปมีงานที่ไหนหรือยังอะไรเงี้ยเออไม่รู้เลยครับทำที่นี่ไหม
ครับ
เราก็บอกเอาได้ ก็เออก็เราก็คุ้นเคยกับพี่ๆแล้วงานก็แบบที่เราฝึกใช่ไหมล่ะอะไรเงี้ย
ฮะ
เราก็ก็ได้ครับพี่เริ่มที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าร้อย
อืม
ยุคนั้นถือว่าเยอะมาก
เยอะนะ
คือมันเป็นยุคก่อนที่จะต้มยำกุ้ง
ครับ
คนทั่วไปมันอยู่แถวแปดพันเก้าพัน
ฮะ
เออเราได้หมื่นห้าร้อย
อืม
รู้สึกว่าโหโคตรเยอะเลย
วันนี้ผมก็มีนะมีน้องมาฝึกงานคนหนึ่งนี่อยู่นี่นี่เพิ่งมา
อ่า มึงฝึกงานมึงก็สายแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมาฝึกงานคนหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่ะโอเค ทีนี้พอ พี่ได้ไปจับเขาเรียกว่าระดับ global บริษัทระดับ global อะทำสมายอ่ะพูดง่ายๆก็คือทำอยู่เบื้องหลังเลยเขาทำให้ใช้อะไรทำก็ทำอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมพี่
ใช่ถูกถูก
แต่ดันเป็นหลายอย่าง
คือมันไม่ได้ดันเป็นเขามันยุคนั้นก็เป็นยุค all in one อ่ะหมายถึงว่ามึงต้องทำได้นี่เลยมึงต้องอ่าเป็นยุคเป็ด เป็ดครองเมือง
อ่า
คือมึงคนเดียวใช่เขียนสคริปต์ตัดต่อถ่ายทำออกกอง
เขียนสคริปต์ ทำทำเป็นให้หมด
ทำทุกอย่างพี่เริ่มจากการเป็นช่างภาพ
เป็นนักไตรกีฬา
<laughs> ใช่ดู
สิบอย่าง
อ่าสิบอย่าง
เป็นทั้งหมดของในทีมในกองผมก็มีคนหนึ่งเป็นอย่างนี้ซึ่งมันเป็นยุคน้องๆพี่นี่แหละ
อ่า อ่าอ่า
อ่าแต่เส้นเลือดสมองแตกไปรอบแล้วนะ
ครับดีไหมดี
นี้ต้องต้องระวังให้ดีนะ
ดีไม่ตาย
<laughs> จบยุคนั้นสุดท้ายไปอยู่ระดับ global คือ จบยุคนั้นไปอยู่ระดับ global คือ
ใช่นะ ที่
Channel V
คือที่สมายที่เราเข้าไปเป็นยุคปลายเขาเขากำลังจะมี Channel V เข้ามาที่บ้านเรา แล้วก็เจ้านายก็ ถูกทาบทาม เขาก็แทบจะยกทีมทั้งหมดอะ
อ๋
ย้ายทั้งกระบี่เลย
อ
คือตอนนั้นที่สมายมีสักเจ็ดสิบคนมั้งเขาเอาสามสิบคนเนี่ย
อืม
ไปที่ Channel V พี่ไม่ติดหนึ่งในสามสิบ
อืม
แต่ว่าเราก็เพิ่งจบอะ เขาก็เอารุ่นที่เคยทำกันมานานไปปุ๊บเสร็จแต่ว่ามีพี่คนหนึ่งที่เราฝึกงานด้วยเขาบอกว่าไอ้เหมียวมึงรอก่อนเดี๋ยวถ้าเขารับคนเพิ่มมึงคือคนแรก
อืม
ที่
จะเรียกไป
จะได้ไปเออ
พูดง่ายๆเขาก็มองอ่ะว่าไอ้สมายเรดิโอเนี่ยมันมีพื้นฐานของการทำมิวสิกวิดีโอเอ็มทุกอย่างอ่ะเอ็มวงเอ็ม
อ่า
วี
อืม
ถ่ายทอดเข้าไปในผ่านโทรทัศน์เคเบิล
ใช่ ใช่
ฉะนั้นแพลตฟอร์มของ Channel V อ่ะคือมันมาแบบนี้
เมืองนอกใช่เข้ามา คือมัน
ไม่ต้องเลือกทีมอื่นเลยทีมนี้แหละ
อ่าใช่ก็ทีมนี้มันมันช่ำชองอยู่แล้วในยุคนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาเร็วเนี่ยคือ
อืม
การซื้อตัว
อ่ะ
ง่ายสุด
ฮะ
แค่มีเงินแล้วก็ปุ๊บไป
โอเค
อืม
สนุกไหมพี่อยู่ที่นั่นตอนนั้นยุคนั้นก็มีพวก
ที่ไหน
ยุคพวกพี่เฮเลนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่พี่เฮเลนพี่ลูกเกด
อือหือ็
แล้วก มีดังๆก็มีพี่ตังเง้ว
อืมอื
อะไรเงี้ยก็
ม
เป็นยุคแรกๆพี่โชคดีที่ได้ทำในที่ที่เกิดใหม่เกือบทั้งหมดตลอดทั้งชีวิตการทำงานนะ เป็นบริษัทใหม่เป็นเอ่อที่ การทำงานแบบใหม่เมื่อก่อนไม่มี Music Channel ไปอยู่แกรมมี่ก็เป็นแผนกใหม่ของบริษัทมาทำเรือนจรุงแม่งก็ไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นคนที่โชคดีในพูดง่ายๆสายถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกสตาร์ทอัพ
เออ
อ่าไปพูดไปก่อตั้งแต่เริ่มแรก day one มั่งหรือเพิ่มเริ่มมาไม่นาน
มันเลยมันเลยไม่ ไม่รู้สึกว่าต้องไปเปรียบเทียบอะไรไม่ต้องไปดูอะไรเหมือนมึงลุยทัวร์เลยนี่คือครั้งแรก เออมันมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกก็ได้เพราะเราลุยมาแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรเปรียบเทียบอ่ะคนจะบอกเอ้ยทำ ผิดนะเว้ยอะไรเงี้ยไม่ มัน
สนุกไหมพี่
โหแน่นอน
ชีวิตช่วงนั้นมันมันสุดๆเลยนะ
คือวงการบันเทิงอ่ะมันสนุกแต่มันไม่ได้เงิน
อ้าว เพราะว่ามันได้เงินเดือนแค่นั้นแหละ
เจอเงินเดือนมันน้อยเพียงแต่ว่ามันเราสนุกได้ไปเออเจอคนไปออกกองกินข้าว
พูดง่ายอยู่ข้างหลังก็จะประมาณนี้แต่อยู่ข้างหน้ามันทำเงินได้แน่นอน
ใช่ อ่าอย่างคนที่อยู่ด้านหน้าโชคดีก็เขาก็จะได้เงินเยอะกว่า
อ่า อืม
อืม
อยู่พักหนึ่ง นานไหมพี่เชนวี
อยู่ชั้นนี้วัน ห้าถึงหกปี
เฮ้ยนาน
นั่นสิครับ
นานหลายชุดเลย
ใช่ใช่
พวก เจ้านี่ไปไหมพี่เจอพวกนี้ป่ะอาหมึกแมปอะไรเงี้ย
โอ้เจอดิพี่หมึก
อ่าใช่ไหมเขาก็เหมือน
นั่นนั่นเขาเขาไปจัดกลางคืน
ฮะ
ก็เป็นเป็นน่าจะเป็นยุคที่สองที่สามอะไรเงี้ย
อืม
คือการเลือกวิธีพิธีกรของ Channel V เขามีมีสองสองอย่างคือเด็กใหม่เลยรับสมัครมาอีกการหนึ่งเลือกคนที่มีชื่อเสียงเลย
ครับ อ่า
เอาตัวเป้งเข้ามาเลยเพื่อที่จะดึงคนเข้ามาดูอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็มีสองอย่างเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีสองเจนก็คือน่ารักใสๆก็เออเกิดใหม่เพิ่งมีว่าเอ้ยโหนี่รุ่นใหญ่ก็มาเว้ย
อ่าสนุกสนุกมากตอนสมัยนั้น
บินกับเวียดเจ็ตให้คุณ take off แบบมีคน take care Take a selfie กับแอร์สุด friendly แคร์ทุกคนบนทุก flight ไทยเวียดเจ็ต Take off แบบมีคน take care
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
อย่างที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
ฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเธอตอนเช้า
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็ก
และอยากให้เธอ
ๆและเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน ที โอ เอ
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโยเกิร์ตมีจุลินทรีย์ดี เมจิบัลแกเรียเซตโยเกิร์ต and fruit
อืม
ใหม่รสไวน์เบอรี่ ลองเลย
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่ม ที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม เมจิบาเกเรีย เซตโยเกิร์ต and fruit สายการบินไทยเวียตเจ็ท Take off แบบมีคน take care Drop Zone Thailand
ทำตรงนั้นอยู่พักใหญ่หกปี วิชาเริ่มแก่กล้า
อ่าถือว่าใช้ได้
เรียกว่าระดับถ้าเป็นระดับ Executive ก็ต้อง senior แหละ
อ่า
เหยียบขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
ข้ามค่าย ไปอยู่ที่ค่ายในฝัน
พี่เจ้านายพี่พี่ออสเนี่ยเขาก็เลือกเอาน้องๆมาห้าคน ก็เข้าไปก็ไปเจอโปรเจกต์ไอ้นี่เลยตัวแฟนจ๋า
เมามันอยู่กับแกรมมี่นานไหมพี่
พี่อยู่แค่สามปี
สามปี พี่ก็เลยไปทำอะไร
ก็ไปเปิดบริษัทกันสามคน
นั่นไงหาเรื่องแล้ว
ก็ ก็เริ่มแก่กล้าขึ้นก็เปิดบริษัทมีงานเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เข้ามาก็อยู่ได้
อ่า ครับ ครับ
รายได้ก็ก็ดีกว่าตอนที่อยู่แกรมมี่
ครับ
พอเหมือนรับจ็อบมันเริ่มมีงานหลายอย่างก็ไปเปิดบริษัทตัวเองอยู่ประมาณสักสองสองถึงสองปีมั้ง
ลงทุนเยอะไหมพี่
ไม่ได้ลงทุนเลย
อ๋อ คือ เฮ้ย เองตัดเองโปเอง produce นู่นนี่นั่นแต่แต่รับงานมาแหละ
ก็ทุกอ่าใช่ทุกคน รับงานมาทุกคนมันทำงานด้วยตัวเอง
แล้วเอาฝีมือตัวเองเนี่ยเอาไปทำ
เออเอาไปทำแล้วก็คือว่ามันก็ต้องมีเงินลงทุนก่อนคือช่วงรอยต่อเนี่ยเราก็รับจ็อบมาบ้างนะไอ้เงินที่รับจ็อบเนี่ยเราก็คุยกันว่า เฮ้ยไม่แบ่งนะเว้ย เอาไว้เป็นต้นทุนในการทำบริษัท
อืม
มันก็จะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งไปเปิดบริษัทไปเช่าออฟฟิศ นู่นนี่อะไรเงี้ยไว้จ่ายค่าถ้าเพื่อ
แต่สมัยก่อนมีความจำเป็น ที่มันจะเป็นต้องมีออฟฟิศที่เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจำเป็นหรือมันเป็นความอยากโก้หรูอะ
ลุยกันอยู่สองปี แพ้แตกกันหรือว่าไง
มาไม่ได้แตกก็ทั้งหมดก็ถูกพี่พี่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตกับฮาร์ดนะพี่เบิร์ตกุลพงศ์อ่า
พี่เบิร์ดกับฮาร์ดอ๋อ
พี่เบิร์ตแกไปเป็นผู้บริหารให้กับ เคเบิลทีวี ช่องหนึ่ง บริษัทหนึ่งที่ไลฟ์ทีวี
ไลฟ์ทีวีจอเอ่อจานดำเหรอฮะ
ใช่จานดำจานแดงจาน
นี่เหมือนกัน
ก็เข้าเขาเข้าไปอยู่แล้วเขาเหมือนพี่เบิร์ตเนี่ยถูกให้ไป ไปช่วยเขามีสิบเอ็ดช่อง ก็มีช่องหนึ่งอ่ะเหมือนจะเป็นช่องบันเทิงอยากให้มาช่วยดูแลหาทีมมา
ครับ ครับ
อ่าพี่เบิร์ตก็บอกเฮ้ยไปไหมไอ้เหมียวไปช่วยพี่หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ชวนกันเข้าไปก็ก็ปิดบริษัทอ่ะงั้นไปว่ะ
โอเค
ไปทั้งหมดเลยปิดบริษัท
สี่คน
เอ่อสามคนที่เป็นคู่ร่วมก่อตั้งแล้วมีน้องๆอีกสองสามคนที่เรารับเข้ามาอยู่ในบริษัทเรา
อ่า ย้าย
ย้ายไปเลย
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ชีวิตไม่ไม่ได้เรียกว่าระหกระเหินนะ แต่ว่าแบบเขาเรียกนะ มี chapter ใหม่ของชีวิตบ่อยเหลือเกิน
ใช่ใช่มัน เอาเข้าจริงๆไม่เคยทำงานที่ไหนเกินห้าปี ก็อยู่
มี Channel V เนี่ยเยอะสุด
อ่าใช่ห้าปีหกปีเยอะสุดก็ย้ายไปนู่นไอ้แต่มันมีรอยต่อก็ไปไปไป
ใช่ไหมพี่ ไปอยู่กับพี่เขาได้อีกนานไหมพี่
อยู่กับพี่เบิร์ดอยู่ที่ไลฟ์ทีวีเนี่ยก็ห้าหกปีเหมือนกันนะ
เฮ้ย นานรอบนี้ปิดจุกเลย
นานนาน ใช่ก็จริงๆก็กะจะฝังตัวแล้วล่ะ
ที่นี่คือที่สุดท้ายก่อนมาทำเรือจรุงอะฮะ
ก็ออกจากที่ไลฟ์ทีวีมาเปิดบริษัทอีกหน่อยหนึ่ง
ยังคันอยู่นะ
ยังยังก็โอ้โหเรือนจรุงมันไม่ได้อยู่ในหัวเรา
มันพูดง่ายมันอยู่ข้างนอกเลย
โอ้มันไม่เขาเรียกอะไรบ้าทำวงการบันเทิงใครจะมาขายของขายกับข้าว
อ่า
มันไม่ได้อยู่ในความคิด
ลุยกับพี่เบิร์ดกับฮาร์ด สักห้าหกปี เอาอีกแล้ว
ก็
กึกกักกึกกัก
เขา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 เปลี่ยนผู้เขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่
หรือช่องมันปิด
เหมือนผู้ถือหุ้นมั้งก็จะเอาผู้ถือหุ้น
อ่า มีส่วนนะพี่
พูดพอผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็มารีองค์กรพี่ยังไม่เข้าใจนะว่าไอ้วิธีการนี้มันคืออะไรนะมันเหมือนกับว่าเขากำลังจะหาผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามา แล้วไอ้คนนี้เหมือนจะมาลงทุนแล้วเขาหยอดเงินอยู่มาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาดูภายในขององค์กรทั้งหมด แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ
อืม
อ่ามันก็ ก็เข้ามาดู องค์กรแล้วมันก็เห็นนู่นนู่นนี่ปุ๊บเสร็จ แล้วมันก็ดำเนินการบางอย่างได้ก็ตัดสินใจออก
ชีวิตมีไรเขาเรียกว่า roller coaster
คือแม่งดูเสร็จแม่งไม่ซื้อ
อ้าวสุดท้ายไม่ซื้อ
ใช่ ก็ออกมาก็ มาเปิดบริษัทกับพี่เบิร์ต
เปิดบริษัท อ๋อทำด้วยกันเลยฮะ
ใช่พี่พี่เบิร์ตนะเขาออกก่อนหน้าพี่ไปสักสองสามปีแล้วเขาก็ไปอยู่ ทำช่องเมืองนงเมืองนอกขายคอนทงคอนเทนต์
ครับครับ
แล้วเขาก็เออเหมียวว่างเลยดีกว่ามาเปิดบริษัทกัน
ครับ
ทำรายการให้กับเนชั่นนี่แหละ
แล้วฮะ
เบิร์ด Say Play Hard
อ๋อ
มีพี่เบิร์ดกับฮาร์ดเป็นคู่กันแล้วพี่ก็ไปเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ก็ทำอยู่ประมาณสักสองสาม season มั้งเหมือนเราขึ้นไปอยู่บนสุดแล้วอะ แล้วพอเรามาเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย ชักเข้าชักออกไม่ถูกแล้วอะ
อ่า
มันมันไม่ลื่นไหลเหมือนตอนเราเป็นเมื่อก่อน
อืม
โหพอเข้าห้องตัดโอ้โหเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอยู่นานมากเลยอะกว่าจะตัดสินใจเอาอะ
ฮะ
อันนั้นเรารู้ตัวว่าเราเรากลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้
อืม
แต่ก็ให้ลูกนงลูกน้องเรียกลูกน้องมาช่วยทำนะก็ทำอยู่ประมาณหนึ่ง
เป็นเพราะว่าเราพูดง่ายเราเราตัดเองแบบมันไม่คล่องเหมือนเดิมเหรอพี่
ใช่มันคิดมันคิดไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่า
เออแล้วมัน
ด้วยอายุด้วยเกี่ยวไหมพี่
พี่คิดว่าไม่ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่า
ไม่ใช่
เราขึ้นไปอยู่ดูภาพใหญ่จน เราละเลยการทำงานในเชิงละเอียดมาแล้วอ่ะ
อ่าแบบซอยยิกอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออมันมันมีความเข้าใจแต่ถ้าให้ลงมือทำเนี่ยมันจะมีความช้ามั่งมีความไม่แน่ใจมั่งเพราะเออมันก็จะ
อ่าอ่า
เรารู้สึกไม่ได้มากกว่า
สองปี
ก็แค่สองปี ก็มันเป็นช่วงที่เขาหมดสัญญาด้วยพอดี เราก็รองาน อย่างที่บอกตอนแรกว่ามันมีงานเข้ามาจ่อพี่ตลอด พี่ไม่เคยตกงาน
ฮะ
เราก็เออเดี๋ยวมันก็คงมีมาเสียบ
เออคล้ายๆผมเหมือนกันนะพี่
แต่ว่าพอช่วงรอผ่านไปเดือนสองเดือนเออยังไม่มีเว้ยก็เลยงั้นกลับมาที่อยุธยาดีกว่า
เอาแล้วมาถึงจุดที่เริ่มกลับมาที่บ้านแล้ว
ใช่ ก็พ่อก็บอกว่าเออให้มึง ก็เออเมื่อก่อนมันเราจะมาหาญาติทางนี้ก็คือปีใหม่กับสงกรานต์
แค่นั้น
ก็มากินเหล้ามาพูดคุยอะไรเงี้ยกินข้าวนี่ แล้วก็เราต้องขับกลับรถไปที่ดอนเมืองพ่อก็พูดบอกว่า มึงไม่เอาบ้านเก่าเนี่ยอันนี้เป็นบ้านของของทวดนะคือเราอยู่ตอนเด็กๆนะมึงไม่เอามันมาปลูกใหม่
ฮะ
จ้างเนี่ยทำหลังนึงเนี่ยกี่แสนบาทเอาไปเลยจะเสร็จกี่ปีกี่วันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่มันไง
อ๋อก็ปลูกตามก็
คือไม่ได้แบบปลูกเพื่อที่ตัวเองจะมาอาศัยไม่ได้คิดแบบนั้นก็ปลูกเอาไว้เสร็จเมื่อไหร่กูก็มานอน เหมือนมีพักพักตากอากาศ
อืม มีไว้ที่นอน
เออมีแค่นั้นเอง
ตอนแรกกะว่าแบบเป็นที่บ้านพักตากอากาศ
ที่ บ้านพักตากอากาศอะไรแบบนั้น
อ๋อก็ทำไป
ก็ปลูก คือไม่มีงานสองปี
ก็สรุปคือมันไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีงานเขาเรียกมันไม่มีเงิน
เงินมาหมดกับเปิดปลูกบ้านอีกต่างหาก
ใช่มันมันไม่มีอินคัมเลย